สวัสดีครับนะครับพ่อแม่พี่น้องอีสานบ้านเฮาบ่าวละเอียดนะครับ มื้อนี้นะครับผมมาตึกแหน้ำตื้นกันนะครับ จอบบ่อนน้ำตื้นกันเนาะกันดังนะครับกับทีมงานคือเก่าครับผม นี่นะครับพอดีตีนเบา <laughs> พอดีเบาไปเตะสังกะสีมานะครับลงน้ำบ่ได้นะครับผม นี่ก็เป็นขี้ตมนะครับก็เลยถ่ายไกลๆให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวจังกินต้มปลากันนะครับกินข้าวน้ำกันนะครับพ่อแม่พี่น้องอีสานบ้านเฮาบ่าวละเอียดสุโขสุคนนะครับ เอาเครื่องก้อยมาให้น้ำอยู่เด้อ เครื่องก้อยมาน้ำอยู่ เอา <laughs> ถืออยู่ตอนพี่ใหญ่ ไปไทยป่ะ นี่นะครับผมทีมงานนะครับผมก็เพิ่งลงมานะครับ พอดี เบา มางมหอยนะครับ ไปเตะสังกะสีอยู่ในน้ำ <laughs> สังกะสีฝังดินนะครับลงน้ำบ่ได้เนาะ นี่นะครับผม หากินแบบบ้านๆนะครับอีสานบ้านเฮาเนาะหาอยู่หากินกันนะครับ ตึกแหนะครับ น้ำตื้นๆกันนะครับโอ้ยนะครับคลองหองบกนะครับ เป็นกุดนะครับที่ เชื่อมต่อออกมาจากแม่น้ำเสียวนะครับ นี่นะครับน้ำน้อยๆนะครับปลากับพ่อมีอยู่ครับผม พอได้อยากได้กินกันนะครับ นี่นะครับยายนะครับผมเพิ่นกลับมาอีกคือเก่าพ่อใหญ่เสียเขียวนะครับ แต่ว่าเพิ่นคืออยู่ครับย่างเพิ่นเข่งอยู่
ไอ้นี่คนไทย
นะครับผมได้อยู่ครับใส่มาเบิ่งหน่อย ผมเขาก็ลงมานะครับ
คุณแล้ว คุณที่คุณ
โอ้ ได้ได้ได้คักอยู่ครับคุณนะ ได้ปลาสูตรนะครับปลาสูตรปลา โอ้ได้หลายตัวนี้พี่ใหญ่
กระเติบ
ถ้วย
คุณแล้ว
ปลาสูตรอย่างเดียวด้วยตัวนี้
เออ
ถ้วย
คุณ ปลาน่ะ
นี่นะครับปลาพี่ใหญ่ได้บักหลายเลยครับปลาสูตรครับผมเต็มย่างหม้อกวากเลยครับ โอ้ได้คักในแน่นะครับผมพูนะ ได้ปลาสูตรนะครับผมเต็ม
ของแท้ของแท้
จนหล่นเลยครับโอ้ เอเล่ปนไข่เลยครับ เอาสวัสดีนะเพิ่นถามหานี่
สวัสดีคร
เอฟซีเพิ่นถามัหานั่นนั่นนั่นครับผม
บ
<laughs> อันนั้นพ่อใหญ่อ้วนนะครับ เรากินข้าวน้ำกันนะครับผมเทิงต้มเทิงก้อยครับผมมื้อนี้ อ่ากำลังพากันขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ปลาเอาขึ้นมาต้มนะครับมาต้มมาก้อยเนาะ ปลาโดน้อยนะครับกับโบน้อยปานใดนะครับ <laughs> ทอแขนพุ่นละ นี่ครับผมก็มีปลาสูตรปลาโดนะครับ เอาบงม่วงไว้เพิ่นกินน้ำเนาะ กินข้าวน้ำกันครับผม เดี๋ยวก็สิได้คั่วปลานะครับ นี่นะครับพี่ใหญ่ก็ คั่วคือเก่านะครับ เทิงต้มเทิงก้อยว่าสันครับผม ปลาสูตรก้อยนะครับปลาดูปลา หัวปลาสูตรกับไฟสต้มนะครับ นี่นะครับน้องนะครับผู้ตากแหก็มีนะครับ ผู้ยางหาหมดแดงก็มีอยู่ <laughs> หางหมดแดงหายากครับ ฟังทางนี่ อันนี้ครับผม ก้อยเอาใส่ซ้ำเผื่อก็ได้พี่ใหญ่เพิ่งเด นี่นะครับ
โอ้ยปลาโดพิการปลาโดผู้ใด
พอใหญ่เสียเขียว ปลาโดกินอย่างคือทองไข่สิ
ปลาโดพิการตัวนี้
โอ้นี่นะครับ
โอ้ยมีแต่ปลาโดบาน
ปลาโดคักแน่นะครับพ่อใหญ่นี่ครับหัวหน้าทีมนะครับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เราพาลูกหลานมาหาอยากหากินนะครับ
ตัวหากิน
เออ นี่ครับผม
นี่ของแท้นี่ของ
นี่ของแท้ครับผู้นี้สืบสายเลือดครับผู้ใส่เสียเขียวๆนี่ เออ เราก็สิทั้งครัวทั้งคุ้มหมอต้มมานะครับ มื้อนี้ ลูกศิษย์สุดทองบ่มาครับ <laughs> หนุ่มเอ็มติดภารกิจนะครับ
เอาไฟไปติด
นี่นะครับ ม่วงหน่อยต่อยไปแรกนะครับซ้ำต้มปลาสุกเอาหันมากันนะยำเจ้าหวานเนี่ย โอ้ย
ยำให้เพิ่นฟังให้เห็นแน่พ่อใหญ่เสียเขียว
นะครับ อืม
แฟนครับอยากเห็น
นี่นะครับ
เต้นครับมึง
ม่วง
แฟนครับแบบเนี้ยนะครับ
ขนาดมีที่แพงคือแบบเจ้าเราเจ้าเรา
นี่พญาวันมาแล้วนะครับผู้กินเป็นตาแสบครับ
จะรอจะรอปะมีเจ้าของบ่
อ๋อม่วงปีไอกำลังล่างนะครับล่างปลาแล้วก็สิฟักก้อยนะครับ
เมื่อยายาหัว เดี๋ยวมีมีดคือกัน
ตัวนี้ปลาต้มนะครับ ปลาต้มก็ได้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวหมอต้มกำลัง สีเดือดนะครับนี่ครับหมอต้ม เราดังไฟไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ
ยังเอา
ฟักแล้วครับ
ยังใส่บัตร
เทเทน้ำตัวนั้นใส่หนีที่ละพี่ใหญ่มันสะอาดแล้วตัวนั้นจะล้างแล้ว เทน้ำตัวนั้นถ่วมปลาตัวผีเลย
ใส่
เออ นี่นะครับ
พุงอย่าง
หักงาอยู่ค่าที่ละ
พุงอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
นี่นะครับบ้านๆนะครับ ชมถุงนะครับนี่คนนี้อ้วนเราก็คันได้นั่งแล้วครับเรียบร้อย ง่วงนะครับ แดดๆนะครับผมบายแก่ๆครับ
ที่ดำๆเนี่ยมันบ่ได้กิน
ไอ้
<laughs> นี่นะครับต่อยปลาแดกบองครับ
ต้องไปคุยมัน
เฮ้ยสั่ง
ล่อต้มปลาก้อยปลานะครับ ยายก็ฟักแล้วครับ
รถจะคู่รถจะคู่
นี่นะครับผมลาบปลาสูตรนะครับ ก้อยปลาสูตรกำลังฟักครับ
มา
ก้อยมดแดงกับมีพร้อมแล้วนะครับ
พอแล้วอยู่บ้านน่ะลืม
เดี๋ยวจะย่างไปเบิ่งมดแดงน้ำกัน โอ้เขียงกับหาวครับครับ
เออ เออ มาอยู่แต่มันมาบ่ถือช่วงมันบ่มี
นี่นะครับปลาต้มครับ ลงหม้อแล้วโอ้ยหลายโพดล้นครับ
เมื่อนั้น
แขนเลย
บ้านเขาบ้านเขา
อู้ปลาตัวนั้น
ครับผม
อยู่ละเอียดนี่
กลายเป็นน้ำหน่อยปลาโดนล้วนๆเลยครับ
เออ แต่พวกบัก
โอ้ยนะครับ
ของบัก มีแต่เติบของบักนี้ยัง
ล้นหม้อแล้วครับ อยู่เด้อใหม่
มวยไทย มวยไทยเกียรติเพชรบ่มวยไทยซุปเปอร์แชมป์บ่มือ
นี่นะครับ นี่นะครับผมปลาต้มนะครับ สุดยอดเลยครับ ปลาก้อยกำลังสิแล้วพอดีนะครับ ฝักปลาก้อยอยู่ครับผม เดี๋ยวไปเอามดแดงกันครับ นี่นะครับหามดแดงแล้วครับผม มดแดงใส่ก้อยปลานะครับ สั่นลงหั่งเลยครับ <laughs> โอ้ยนะครับ โอ้ สองหั่งนี่ก็เอเล่เลยครับ
ไปขึ้น
เดี๋ยวจังไปบีบใส่หม้อต้มนะครับ โอ้หั่งนี่พอได้ไอเกินเลยตัวนี้ <laughs> ใหม่ๆเลย เออมีไข่พร้อมบานนี่ โอ้ไข่แตกพุงๆเลยครับ ไข่ผากเอาแล้วครับบานนี่ ไอการแล้ว นี่นะครับ โอ้ยนะครับผม พอเลยครับสามหั่งหน่อยๆ คักเลยครับ นี่นะครับอยู่ต้นกับพี่นะครับใบมันกินได้ด้วยครับนี่ ใบอ่อนๆนะครับ กินกับก้อยปลานะครับ ใบกัมพีนะครับกินกับก้อยปลา นี่นะครับ นี่นะครับ
เนาะกอไฟเขาอยู่หั่น
เอาบีบน้ำนะครับบีบน้ำก้อยปลาคั้นจากมดแดงแล้วนะครับ เทลงหม้อต้มนะโอ้ หม้อต้มกับฟดบกยางคักนะครับ
ใส่ก็ดี ใส่ยักหัวนะ
เอาละครับผม
ใส่เลย
ผงนัวนะครับ
ยังแกะกินเอา
ใส่หลายแสบหลาย
แกะใส่ในหั่น
ใส่ตัวมันแซ่บ
ใส่ <laughs> นี่นะครับผม
ที่ที่ไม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 ่คุ้มปลา
<laughs> ไม่คมปลานะครับนี่ครับเป็น พ่อใหญ่นะครับพาลูกพาหลานหากินเนาะ นี่นะครับ อีสานบ้านเฮามือแนวอยู่แนวกินนะครับ โอ้นะครับหมอต้มฟดอ้วนๆเลยครับ
ใส่หมอก่อนใส่หมอถอดหมอก่อนถอดหมอก่อน
สุดยอดเลยครับผม <laughs> นี่นะครับผม พ่อใหญ่นะครับ ทีมงานนะครับผม
ผู้นี้คันเฮ็ดมันกินบ่ดีถือแซ่ได้นี่
นี่กำลังหั่นผักถานะครับลงแล้วครับพริกป่น
ถือแซ่เลยนี่คันบ่เฮ็ดมันกินบ่แซ่บ
ลอง
นะครับ
ถือแซ่
ปาดเบิ้ง โอ้เด็กถือไม้คุ้มหมดเลยเห็น
คุ้มนี่คุ้มตัวสั่นมัน
นี่ครับพริกป่นนะครับพริกป่นลงไปแล้วนะข้าวคั่วที่หลังครับ
ต้องคุ้มไว้ตัวซิมซิมดูซิมได้มันเบิดตัวตัว
เออ
โอเคข้าวคั่วนะครับพริกข้าวคั่วหัวหอม
มีเขียวสู้คนอยู่ดอก
เงียนอยู่
อืมวางกันมา
ได้เลยบน
ใส่รถ
นี่นะครับผม
มี ถุงมาให้เนี่ย
สูรสมีเกลือนะครับ
อย่างกันเลย
บ่ออกห่อนมือถุงนี่
เอาถุงใส่จังหน่อย
เฮ็ดใส่หันที่ละถุง
นี่เด้เอาหัวหอมใส่นี่ก็ได้ตัวเอาถุงดีๆจังหน่อย
มัน แสบมือ
เอาหัวหอมเออ
หอมใส่กระเทียมใส่อะไรจะมาข้าว
นั่นแหละยำกินเป็นหัวเลยว่าสันผู้ซอยเพิ่นขันหั่นเพิ่นว่า
กินใส่ได้ไหมพ่อน่ะ
นี่เป็นหยังดอก
นี่นะครับผม
ใส่กับที่เป็นไข่ปลาก็ได้
แต่ว่าขาดอันนึงอยู่นะครับเนาะโอ้ยผมก็คือบ่พอนะครับ
โอ้ย
ผมก็เลี้ยวมาเลยผมก็ได้
บ่หลงว่าให้
แล้วผัดเตรียมเคียงก้อยแล้วผัดเตรียมแล้วผัดเลื่อมอันนึงนะครับ
ผู้ไทยทำแหม
โอ้ยนะครับผมพลาดพลาดเลย บัดมือคืดพ่อก็จังคืดพ่ออยู่
อืม
มากระแตงมาเอาเป็นขวดน้อย
โอ้ย
ขวดใหญ่ก็ว่าไป
นี่นะครับผม
แต่เมื่อเอาก็ได้ตัว
โอ้ยตั้งแต่โอ้ยหอมนะครับ
พอสามารถโทรไปหาบักเอ็ม มาแล้วล่ะปัน
นี่นะครับพี่ไอ้เพิ่นก็หั่นหอมแดงนะครับ
อันแบบ
หอมลงใส่ก้อยครับ
ตามอายุเด้อ
อืม
โอ้คักแล้วครับมันนี่ ทั้งก้อยทั้งต้มนะครับ
ลาบเหนียว
คำพี่ อันนี้เอียงกับ
จมูกปลาไหล
ซิมส่วนตัวครับบานเนี่ย
เอาพอละ
ทั่วโคกทั่วโคก
นี่ครับ
ใส่พริกอีกบ่
เอาละเอาละเอา
ใส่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  ใส่จังหน่อยสิเผ็ดเผ็ด
พอแล้วพอ
ฮะ
เอาอีกว่าพริก
เผ็ดใส่จังหน่อยดู
ใส่เผ็ดจังไรจังแซ่บ
เผ็ดแซ่บมันแซ่บเลย
เป็นได้ยกปะ แน่นอน
จังไรใส่เผ็ด
บ่ทันหูเด้
เกลือเกลือจะใช้ยังไง
โอ้เกลือใส่ว่าสันครับพี่เกลืออยู่พี่ไอ้นี่นี่นี่เกลือ
เกลือบ่มีเกลือบ่หรอ
เกียร์ยัน
โอ้ใส่เบิร์ดฮอนมันกินได้
ใส่เลย
ขาดเกลือครับว่าสัน
มึงนี่ท่านกล่อมบ่ ลูกเคย ก้อยนกขุม
อ่า
ส่วนขั้นหนึ่ง
<laughs> นี่แหละครับบรรยากาศบานๆเนาะกินข้าวปลากันครับ
อ่านั่น
ลูกเคยก้อยมดนกขุม ซิมหน้าซิมหลังจะว่านกขุมหมด
อืมน้ำตาลตัวนี้ไหม
ฮะ
น้ำตาล
ห่วยโอ้ยบ่แม่นแนวเลยเด้อบัด
ให้เบิร์ดแห่งพริก
ขอไงว่าใส่พริกอีกว่าสันครับ
ห่วยว่าจะว่าจะใส่หม้อแกงเด้
เออมันจังรสจัดๆก่อน
โอ้หมอแกงใส่พริกอันกระปุกจน
เดี๋ยวตัว
หมอแกงคักเออ
เดี๋ยวตัวเขาคนแน่
เนี่ยเพิ่นว่ามักเผ็ดๆเนี่ยเนาะ
เอานะครับ
เอาบัดนี้ทาน
เยอะหน่อยก็ใส่เบิดที่เพียงมัน นั่นเยอะหน่อยนั่น
โอ้ยนะครับ
ว่าจะใส่หม้อ
ใช่แล้วบ่ หม้อแกง
ถ้าบ่คัดศรัทธา
ไม่ใช่ละ
เอา นี่นะครับพัก
วงมาบัดนี้
พักกับพี่นะครับผม
ทุกเราไปล่ะ
กินกับก้อยนะครับ
เหียซะเนาะหมอนี่เนาะ
นี่นะครับ
อ่าเข้ามา
กินข้าวน้ำกันครับผม โอ้ยนะครับ ต้มปลาโด
เอาเข้ามา
ก้อยปลานะครับ
ไว้นั่งไฟสอนไฟสอนมันนะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่นะครับผักกับพี่ผัก
บ่ได้สอนมากบ่ได้สอนแต่เขาว่า
มันๆนะครับ หล่นหมอนะครับข้าวหมอเทพเบิดก็มีนะครับ
อืม
ปลาไหลปลาไหล
จันเขาติดมือก็เอาเจียว
กินข้าวน้ำกันครับ
หาดใส่ผมจังหน่อย
เที่ยวลูกหัว
เออ
เอาครับผมกินข้าวน้ำกันครับ พี่น้องอีสานบ้านเฮาเบาละเอียดสุขุสุคนครับ
แซ่บไม่มีทิฏฐิ
แซ่บคักแซ่บเนี่ยนะครับ
นี่เด้อบักโม่
มันในรถผมก็มีดิ
แม่นบ่
แค่ขันเลย
มันมีแล้วก็เสียวเมื่อได้บัดเห็นทุกคนแล้วไป
นี่นะครับบ่แม่นแล่นไก่สวนบักโม่ทั้งใดเนาะ
เห็นทุกคนแล้วแม่นบ่
เอาเอามาเบิ่งบ่
บ้านเนาะ
เอามาเบิ่งครับเดี๋ยวเมื่อบัด
โอ้ย ยึด คือเป็นคนจังซั่น
ก้อยปลาต้มปลานะครับ
พ่อพ่อได้ลองค้ำเขาอยู่ดิ
เออ เอาไอ้หมู
เอา
เอาบักแตงโมมา
นี่นะครับก้อยปลาต้มปลาโอ้ย
นี่ในรถพญาอ้วน
นี่หันลากลาก
มันสุกบ่ล่ะ
แซ่บนะครับ
มาบ่ ขั้นรถหนึ่ง โอ้ยจะได้เราขวดนั้นแน่
กินข้าวน้ำกันครับผม
นี่เงี้ยนะ จังไปจังไปกินเที่ยงหมดแน่
ไปเอาที่ล่ะ
วันเกิดได้ไหม
<laughs> กินนะตามหลัง
Happy birthday ไปนี่นะ
<laughs>
วันเกิดผมนี่เหมือน
มันเกิดบ่อ้าว Happy birthday ซั่น
แม่น
ใส่เทียนบ่
ผมมีเทียนแล้ว
เอาดังไฟออกก็ได้ดอก
วันเกิดกินก้อยปลามันคือสุดยอดเลยวะ
ไปอ่อนเลยหลานบ่
อืม
เนี่ยเอาไปยุติว่าว่า ชุ่มนุ่มกัน
ได้อยู่ครับบ่เป็นหยังครับ เขาปลา
มา
เขาก็
กินบ่น่ะ บักถ่ายรูป
นี่เขามาเนี่ย
ครับครับครับ
ไทย ร้านมันเท่าไหร่ ครับไปเนี่ยเนี่ย
ถ่ายเลย มันปวดแห้งเนาะ
บอกที่นี่ผมบอก งอกเลย
ออกเดียว เจ้าก็หันไปใส่กล้องเพิ่นแน่หนึ่ง
อืม
นี่เอาของหวานบ่เป็นที่หลังบ่ใส่ก่อนเลย
ไอ้ก่อนเบาหวานคือ
ร้านมาท่านมากกินเงินบานมาก
อืม เบาหวานเนาะ
ประมาณนั้นปัน
กินข้าวน้ำกันนะครับ
เรียบร้อยจำประเดี๋ยวเฮ้ย
ก้อยปลาต้มปลาอยู่ทงอยู่ทาครับผม
ถึงผมมีว่าจำประเดี๋ยว
อยู่ในกุฏในถ้ำพี่แหละครับ โอ้ยแสบครับผม
จำประเดี๋ยวต้องมีว่าเพียงไป
อันใด
ได้มีทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวครับ
ปลาเมื่อย
นี่ดิ
กินได้ปะเนี่ย
ได้ได้หมดเนี่ย
ก็เอามาสิ โอ้ให้เจ้าให้กินแล้วเนาะ
ยับมาใช่ไหม
เอาเลยครับ ครับครับ
แต่มันมันไป
อืม
มันครับย่างให้ผมเก็บมาหันแต่ผมก็บ่ฮู้ดอกแล้วว่าเล่ามาเลยแล้ววะกินได้เบิดแล้ววะ
โอ้
อืมเอียง แล้วก็มี
กินไปก่อน
เมื่อดอก
มันคือหอมหอมขึ้นยอดบักตัวคือว่าอย่างนี้แหละว่า
ก้อยปลานะครับ ปกติพ่อใหญ่เสียเขียวนี่อยู่บ้านเราบ่กินนะครับ
ต้มปลาบ่ต้องเว้าถึงเลย
ปวดแท้เลยครับ พัดลูกชิ้นแบงสัน มีทงบดกินอยู่ครับ
ต้มมาม่า
ปลามันยังบอกถึงมันมันดีกว่าหัก เอาไปไกลผม
โอ้เอาไปเห็นไหม
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่โอ้ยเราบอกเล่นซื่อ
โอ้บอกใช้โทรศัพท์ไปเรื่อยๆเนี่ย
ๆยังอยู่
ยังยังยังแกงน่ะ
เห็นแล้ว
นี่นะครับผม
คนเราใส่วันนี้
โอ้ยต้มปลานะครับ
มันดีกว่าหักว่าสัน
ถึงหอดนมไหม
สุกไปรวยนะครับ
ตบปลาตั้งตบปลาว่าถึงคนเราใส่ข้างปีตึงเลย
บักแตงยะสัวนี่
อะไร
แต่งมาแต่
โอ้นะครับ
ประหยัด
มายวันสดก้อยครับ
มันได้บังจังบังหน่อยหนึ่งหรือว่า
เนาะ
ไหลลงคือ
บัดนี้คู่ปานก็สิจมได้บัด
มารุ่นมาก
โอ้มือวันนั้นเราถือหลายบังอยู่เลยเนาะ
จนเรา
นี่ได้ปลาบ่เอิ้นนั่นนะได้บัดนี้มันสิจมให้ฟังเด้อ
เออ
มันบอกกันเองเนาะ
มา
ครับผม
บ้านของเรา ให้สอดหอดเลยหอดต้องทิพกองเศร้าวูนี่
น้ำมันแห้งเลย
มันจะมืดก่อนมันจะบริการปลาข้าวอยู่นะฮะมันลงบางคุ้ม
บอดขึ้นขึ้น
ยังดิดนี่ยังจากจากจาก ปั่นสวนโตลงข้างหัวแต่
นี่นะครับต้มปลานะครับก้อยปลา
อ่า
กินข้าวปลาน้ำกันครับผมแซ่บๆนะครับ
ปลานี่
มันฮ้อนอยู่น้ำมันฮ้อนอยู่ลุยว่าทันใด
อันนี้ก้อยหมด ผมจีบเขาใช่ป่ะ
อันรักยังเขาเจ้ารักอันเขาใส่หยัง
หาง
หางนก
ดัง
ขั
นี่แม่งดา
ดังไม่ไฟ
ขันตอนไปถึงดีดักมาให้
เออดังไม่ไฟ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อครับ ช่องอีสานบ้านเฮาบ่าวละเอียดครับผม
บ้านเฮาสิว่าเดี๋ยวสิเข้าไป
โอ้สุดยอดนะครับ
อิ่มแล้วปะ หางปลาหรือบ่เบิดครับจมได้
อันนี้คือเว้ย
ครับเบอร์ซื้อ
บ่ได้ใส่ปุ๋ยได้ก็มันอยู่บ้านนอกก็ได้
บ่ฮู้จักผักได้อ้างมาดึงมาเลยว่าซั่น <laughs> จักหยังเป็นหยังเลยครับ โอ้ยอ้วนนะครับเรากินไปแต่แซ่บ
มาอยู่เราเดไปทางหลังเก็บหยังผักหยังอะไรกินได้เลยถึงขาเมียจนว่าเมีย
โอ้มื้อนี้ก้อยแซ่บนะครับ
เขาทั้งไหน
ก้อยปลาครับผมเอาอย่างเข้าไป
กินไหม
นี่นะครับไอ้พ่อใหญ่เสียเขียวเราก็อิ่มหน่อยเรากินบ่หลายนะครับ
กินละกินบ่หลายดอกกระสอบนึงอยู่ละ
กินหมดเนี่ยมัน
กินแบบกับ
มานะครับก้อยปลาต้มปลานะครับ
นั่งอยู่เลย
สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีสักก่อนนะครับ ผมมากิน น้ำกันนะครับ ผมพอกันคลิปหน้าเด้อนะครับโอ้ยนะครับ จนเทจนหล่นนะครับ จนเรือ นะครับ ผม วันนี้หมานแน่กันทุกคนอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ไว้สำนีสักก่อนนะครับ ผมพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ นี่วันบ๊ายบาย ครับผม